สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้มื้อนี้เจฟ้าได้มานะคะ มารีวิวร้านนะคะ อันนี้ก็คือร้านนะคะนี่ละ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือป้ายร้านนะคะเจ๊กุ๊กตำซิ่งเป็นวะนะคะ เจนีนี่แหละนะคะเนาะอันนี้นะคะ ก็ตามนี้ล่ะค่ะ ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวอัปเดตเจ้าของร้านก่อนค่ะ เจนีคนสวยนะคะ
ปิ้งไก่ไหมคะ
เดี๋ยวเรื่องมันมันเหมือดทั้งนี้ เอาค่ะ เจนีคนสวยนะคะกำลังปิ้งไก่ค่ะเพื่อกำลังปิ้งไก่จ้าอันนี้อย่าลืมนะคะเด้อผ่านไปผ่านมาอุดหนุนเพิ่นหน่อยนะคะทำไมมันมืดล่ะ
มันหย่อนแสงบ่
มันย้อนแสง นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะพิกัดตรงนี้เนาะตาดแคนซอยสิบสองค่ะ ตรงตลาดคลองถมนี่แหละค่ะ
ไก่ย่างเป็นตัวไหมคะ
ไก่ย่างเป็นตัวไหมคะ
ตัวร้อยยี่สิบบาท
ไก่ย่างเป็นตัวตัวละร้อยยี่สิบบาททั้งนี้นะนี่เออ นี่ไง ไก่ย่างเป็นตัวตัวละละร้อยยี่สิบบาทค่ะ อันนี้ ตัวหนึ่งในร้อยยี่สิบบาทนะคะอันนี้นะคะเนาะพิกัดจงตาดแคนซอยสิบสองค่ะ พี่น้องที่เบิ้งช่องเจฟ้าสรรหามาเรานะคะ เจฟ้ากับสรรหามาให้แล้วเด้ออันนี้เป็นร้านส้มตำก็เป็นญาติกันนี่แหละ แต่ว่ามารีวิวให้เพื่อนผู้ใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะคะ มารีวิวตรงนี้ให้เพื่อว่า อ่าใครอยากกินกับมาได้นะคะ ตาดแคนซอยสิบสองค่ะ ร้านเจนีนะคะ เดี๋ยวจะเอาอ่ารีวิวว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ